อ่ะรู้สึกจะมีคน
พี่หนึ่ง
โทรเข้ามา
อ่ะมีแล้วใช่ไหมคะ
เราโทรกลับไปใช่ไหมอ้าว
อ๋อเป็นญาติของคุณ เดี๋ยวนะคะ
คุณทวี
คุณทวีใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แบงค์
เกิดอะไรขึ้น
เป็นญาติของคุณทวีใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาตุ๊กตาเนาะ
ค่ะ
จ้าเห็นบอกว่า
พี่วิชาดาน้องตุ๊กตาพี่วิชาดาราชบุรีค่ะ
อ๋อพี่นิชาดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใครอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นิชาดาเป็นแฟนประจำ
พี่ทุกข์มาก
รายการเป็นประจำรายการพี่พี่ตุ๊กตาใช่ไหม
จ้า
ทุกเรื่องอะไร
เออพี่ชายอะค่ะอยู่ดีๆวันนั้นอะอยู่ดีๆเขาเขาจะออกไปทำบุญอะค่ะเขาเดินอาบน้ำแต่งตัวเสร็จตาเขา
นานหรือยังนานหรือยังพี่นิชดา
เออประมาณ
เขาเป็นอะไรแถวๆนี้วะ
สองอาทิตย์น่ะ
เนี่ยเขาเป็นเนี่ยเวลาฟังชื่อนี้มันเจ็บตรงนี้เจ็บจี๊ดจี๊ดขึ้นมาตรงเนี้ย เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
อ๋อ
เจ็บจิ๊ดๆตรงสมอง
เขา ตาเขามืดไปเลยอะค่ะ
ฮะอะไรนะตาเขามืดไปเลย
ตา มองไม่เห็นเลยอะค่ะ
ข้างซ้ายข้างขวา
ข้างซ้ายค่ะ
อ้าว นี่ไง
นี่อาจารย์แบงค์จับ
หลักฐานชัดเจนหลักฐานชัดเจน
จับข้างซ้ายพอดีเลยค่ะ
เขาเป็นตรงนี้สาเหตุมาจากตรงนี้นี่ตรงนี้เขาต้องกระทบกระเทือนหรือเป็นอะไรสักอย่างเวลาฟังเรื่องราวคุณมานะแล้วคุณไม่ได้บอกชื่อนามสกุลของอ่าทั้งหมดแล้วผมรู้สึกเจ็บตรงเนี้ยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือแล้วณข้างเดียวใช่ไหม
ข้างเดียวค่ะตอนนี้เป็นข้างเดียว
เราไปหาหมอ เป็นนานหรือยัง
เออเป็นได้ประมาณสองอาทิตย์ได้อะค่ะ
สองอาทิตย์
ค่ะ
ทวีจันทร์ส่งเสริม สองอาทิตย์แล้วหมอบอกว่าอะไรไปหาหมอหรือยัง
ค่ะ เออไปแล้วค่ะเออหมอบอกว่าเส้นเออ ลิ่มเลือดมันไปอุดตันตรงเส้นเลือดที่จะเข้า
นี่ไง นี่ไง
เข้าไปสู่สายตาข้างซ้ายอะค่ะ
อืม
เออนี่ไงนี่ไง
นี่ไงอาจารย์แบงค์ก็เขาจับก่อนที่พี่นิชาดาจะพูดอีกนะ
ได้ดูทีวีใช่ไหมเห็นใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ดูอยู่ค่ะ
นี่ไง เออไม่พอแล้วผมไม่ได้จับอะไรผมเจ็บมากแล้วผมก็นวดไงผมก็นั่งนวดอยู่ท่านผู้ชมคงเห็นผมนวดนวดนวดมัน
อืม
ค่ะ
เหมือนมีอะไรอุดตันอยู่ตรงเนี้ยผมก็เลยนวดนวดนวด
ค่ะ
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วดิฉันส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส ไปหาอาจารย์แบงค์แล้วแล้วแล้วไม่ไม่ตอบมาดิฉันโอ้เครียดมากค่ะ
เอาความจริงไหม เอาความจริงไหม เอาความจริงไหม
เอาค่ะ
มันต้องผ่าตัดว่ะ หมอหมอผ่าตัดได้ไหมหมอหมอบอกว่าอันตรายไหมในการผ่าตัดถ้าอยากหายอ่ะ
หรอ หมอไม่ได้พูดค่ะ
เราเห็นมีดไงเราก็เลยบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะ
เหรอคะ
ต้องพาต้องพาไปอีกโรงพยาบาลไหมคะ
อาจจะไม่ใช่ผ่าตรงนี้อาจจะผ่าแถวๆตรงนี้เราเห็นว่าต้องโดนมีดแถวๆตรงนี้อาจจะผ่าเข้าไปตรงไหนสักที่หนึ่งที่มันเชื่อมต่อตาได้อะ
เหรอ อ๋อ
นะครับ ถ้าถ้าได้ไม่ถ้าไม่ผ่าไม่หายถ้ารอไปอย่างงี้ก็ต้องบอดไปเลยอ่ะถ้าถ้าไม่ผ่าไม่หายหรอก
ค่ะคือ เออ หมอ
ต้อง
อ๋อ
เขาก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์เห็น
อืม อ้าว
อ้าวมันต้องมีทางรักษาดิคะ
ถ้าถ้างั้นก็เปลี่ยนโรงพยาบาลไปเลย
เปลี่ยนโรงพยาบาลดี
ค่ะ
ถ้า
ไหมคะพี่นิชดา
ถ้าโรงพยาบาลนี้รักษาไม่
นี่นี่นี่เปลี่ยนมาสองที่แล้วค่ะ
แล้วหมอทองซี่บอกว่าไม่มีทางหาย
ค่ะเขาพูดเหมือนกันเลยฉันก็ไม่สบายใจก็อยาก
โรงพยาบาลที่กรุงเทพหรือราชบุรีคะ
เอ่อที่ที่นครสวรรค์ที่หนึ่งค่ะที่เขาอยู่อะค่ะแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ภูมิพลค่ะ
คือเราอาจารย์แบงค์ค่อนข้างมั่นใจตามยานแล้วนะว่ามี ฮะ เออนะมีคนแนะนำให้เปลี่ยนโรงพยาบาลนะ
ค่ะค่ะ
เปลี่ยนที่ดีกว่าไหมคะ
<laughs>
ถ้ารับยาเนี่ยไปรับที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ แต่ถ้ารักษา
เออ
ค่ะ
ตุ๊กตาว่าลองเปลี่ยนดูไหมคะ
เออ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าถ้ารับยารับที่ภูมิพลถูกสุดเพราะใช้บัตรสามสิบบาทได้
ครับเออก็
อ๋อไม่ใช่เขาเขาเป็นข้าราชการค่ะเป็นเบิกเบิก
อันนี้เป็นพตทเนี่ย
เบิกตรงค่ะ
พัน
ค่ะ
เป็นเป็นตำรวจข้าราชการ
อืม
แต่ว่า
ครับ
บำนาญนะคะ
ตุ๊กอยากให้เข้ามาโรงพยาบาลในเมืองมากกว่านี้หน่อย ในการตรวจนะคะพี่
ค่ะ
เพราะว่าบางทีบางโรงพยาบาลเขาหาไม่เจอหรอกค่ะสาเหตุ
ค่ะ
คุณคุณคุณพ่อทวีเอ้ยเรียกคุณพ่อเขาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ อายุหกสิบสามค่ะ
เออเรียกคุณพ่อได้คุณพ่อทวีนี่เคยเลี้ยงไก่เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรพวกนี้ที่มันเป็นสัตว์ปีกไหมจ๊ะหรือเคยยิงนกไหม
ไม่อะค่ะแต่ว่าแต่ว่าเอ่อคุณพ่อคุณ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 พ่อของพี่เนี่ยเคยเลี้ยงค่ะ
อาจจะ ทั้งนั้นอาจจะเป็นอดีตชาติ คุณพ่อของพี่แล้วเกี่ยวกับสามีมันคนละกรรมกันคุณพ่อของพี่เองใช่ไหม
เออ ของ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 พี่ทวีอะค่ะพี่ทวีเป็นพี่ชายของดิฉันเป็นพี่ชาย
อ๋อคุณพ่อของพี่ทวี
เป็น
อ๋อ
แท้
พี่ชายของพี่นิชาดา
อ๋อนึกว่าสามี
ๆค่ะ
เป็นพี่ชาย
เป็นพี่น้องกันอ่านึกว่าเออเป็นพี่น้องก็คือคุณพ่อเคยเลี้ยงนั่นแหละเขาเรียกว่าทายาทกรรมไงแล้วเขาเคยเลี้ยงนกหรือเลี้ยงไก่เลี้ยง
ใช่ค่ะ ค่ะ เลี้ยงไก่ค่ะ
เลี้ยงไก่แล้วฆ่าไหม
เออสมัยก่อนอะเคยค่ะเคยคือทำกุดจีนอย่างเงี้ยค่ะ
มีว่ะต้องมีฆ่าว่ะ นั่นแหละ หรือบางทีอาจจะเอาไก่มาชนกันอาจจะจิกตาตาบอดไง
อ๋อค่ะ
เขามีใครเลี้ยงไก่ชนบ้างไหมล่ะหรือเลี้ยงไก่กินอย่างเดียวไม่ได้เลี้ยงไก่ชน
มาไก่ชนไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงไก่กินนะคะ
ไม่ได้เลี้ยง ไก่กิน
ไก่กินก็คือเลี้ยงไก่แล้วก็
ค่ะ
เลอะ
ฆ่าถูกไหมคะ
อะไรเงี้ยคือมันมีกรรมส่วนหนึ่งมาจากสัตว์ปีกที่อาจจะพ่อแม่ทำมาแล้วลงมาที่ลูกก็คือคุณทวีต้องมารับแทนไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามรดกกรรมทายาทแห่งกรรมแล้วก็อาจมีอดีตชาติของคุณทวีเองอาจจะที่ไปยิงนกตกปลามา
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าอาจจะไปอาจจะไปทำมาเองของของอดีตชาติของเขาอะนะครับคือมันบวกกับกรรมของพ่อด้วยที่ทำมาคือมันเป็นวิญญาณสัตว์นะลอง
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิญญาณสัตว์เนี่ยเห็นเป็นสัตว์เล็กๆสัตว์ที่มันกินได้มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่อาฆาตมันก็อาฆาตหมดนะครับ
อืม
ค่ะค่ะ
นะครับเออนะแต่ผมว่าคุณทวีต้องทำเองอะตอนหนุ่มๆไม่ใช่กรรมของพ่อเขาทำเองหรอกคือคุณทวีอาจจะต้องทำเองอาจจะแบบว่าคือไม่ได้ฆ่าไก่อาจจะยิงนกอะไรมันโดนตามันแตกเงี้ยแต่คุณไม่รู้ไงคุณไม่ได้อยู่ติดกับเขาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคุณ
อ่า
ค่ะ
ไม่ใช่เมียอะไรเงี้ย
เขาเคยทำอย่างนี้อาจารย์เขาเคยอ่าดักหนูอะค่ะ
หนักหนู
ดักหนูแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปกดน้ำอ่
กดน้ำ
ว้าย
านี่แหละดิฉัน
แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับมันมันไม่ได้เกี่ยวเออมัน
เครียดมากเลยเขาทำโดยแบบด้วยความแบบโกรธอย่างเงี้ย
เออมันมันถ้าเป็นหนูอาจจะเกี่ยวกับเรื่องทางระบบทางเดินหายใจหรืออย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ภูมิแพ้หอบหืดหรือหายใจไม่ออกเพราะเกี่ยวกับกดน้ำไงจามเจิมบ้างหรือเปล่าคุณทวีเนี่ยภูมิแพ้หอบหืด
อืม เขาก็ก็มีค่ะมีค่ะ
เอออาจจะเป็นผลกรรมแต่ว่าถ้าเป็นเป็นเรื่องของสายตาไม่ได้เกี่ยวกับหนูนะ
อ๋อไม่
แล้วก็
อืม
เกี่ยวแล้วค่ะ
เป็นมามาจากสัตว์ปีกก็คือไก่หรือนกอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นหนูเกี่ยวพวกทางเดินหายใจภูมิแพ้มันเกี่ยวกดน้ำลงไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าก็เวลาทำบุญก็ให้ทั้งให้ทั้งหนูให้ทั้งไก่ให้ทั้งนกนั่นแหละนะครับที่ทำมันแล้วนึกออกก็ดีนึกไม่ออกก็ดีบางทีตอนหนุ่มๆของคุณทวีอาจจะแบบเนี่ยนะใช้หนังสติ๊กอะหนังกระติกหรือไม่ก็รองเท้าปาเอาไว้น่ะเห็นภาพ
อ่ะ ค่ะ อ่า อ่า
คนปาหรือ ให้นกตกมาจากต้นไม้หรือจากฟ้าเนี่ยลองไปถามคุณทวีดูพี่ชายเราอะ
ค่ะค่ะ
ว่าว่าเคยทำอย่างนี้หรือก่อนหรือเปล่าถ้าไปถามแล้วเขาจำไม่ได้ก็
อืม
ถ้าเกิดจำได้เนี่ยมันจะหายถ้าจำไม่ได้มันจะไม่หายไง
เหมือนเราระลึกกรรมของเราไม่ได้อย่าง
ค่ะ
ใช่ถ้ามันจำไม่ได้เอ้ยเราไปโทษชาติที่แล้วหมดมันก็ไม่หายไงคืออยากถ้าจำ
เงี้ย
ค่ะ
ได้ก็ระนึก
เออ
นึกนึกให้ออกนะนึกให้ออกนะอย่างตอนเด็กๆอาจารย์แบงค์อะนะเอารองเท้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถอดขึ้นมาเนี่ย
อืม
ค้างคาวบินอยู่เนี่ย
ค่ะ
เด็กๆเลยเขาเล่นกันนะปลาปลาค้างคาวตกมาปลาค้างคาวแต่ดีเราไม่ได้เราปลาไม่โดนแล้วก็
ปางฮาว
<laughs> เราปลาไม่โดน
อืม
เราปลาไม่โดนเราก็เลยไม่เป็นกรรมแต่มันเป็นกรรมตั้งแต่ตอนที่จะแกล้งมาแล้วแหละนะนนปลาข้ามเป็นในบ้านชาวบ้านนะรองเท้าอะแต่ลงค้างคาวบินเล่นเฉยแล้วแต่เพื่อนปลาแม่นเพื่อนก็รับกรรมไปนะโดนรถชนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะก็คือมันเป็นกรรมนะครับ
<laughs> ต้อง ต้อง
เออแต่ว่า
ต้องแก้ยังไงคะอาจารย์
แต่บางทีคุณทวีทำมาแล้วก็ลืมเหมือนตอนที่อาจารย์แบงค์ทำอ่ะแต่โชคดีที่อา
ใช่
ค่ะ
จารย์แบงค์ปาไม่โดนไงมือไม่แม่นไงถ้าโดนอาจารย์มันก็ต้องนะอุบัติเหตุไปแล้วแหละแล้วถ้าแก้ไงก็คือ
ค่ะอยากให้อาจารย์บอกวิธีแก้ค่ะ
แล้วเราเขาเป็นคนปฏิบัติธรรมเองไหมถ้าเกิดเขาทำได้ก็ต้องให้เขาทำเอง
เอ่อตอนนี้เขาก็เข้าวัดนะคะเข้าวัดแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นไปนั่งปฏิบัติ
เออก็ดีแล้วนะ กรวดน้ำ กรวดเอ่ออ่ากรวดน้ำทำบุญจากสังฆทานอย่างเงี้ยก็ให้คุณทวี
อ๋อแต่เขาทำบ่อย
คุณทวีกรวดน้ำนะครับถวายสังฆทานยาด้วยผ้าไตรอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์อื่นๆที่ข้าพเจ้าหรือพ่อแม่ของข้าพเจ้าเคยฆ่ามาเบียดเบียนมาโดยเฉพาะสัตว์
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ปีก นะครับ
ค่ะค่ะ
ที่ส่งผลที่สายตาแล้วเส้นเลือดของข้าพเจ้าที่หัว ข้างซ้ายตรงนี้นะครับข้าพเจ้าขออโหสิกรรมด้วยนะขอให้ข้าพเจ้าหายนะครับหรือถ้าเกิดไม่หายก็ขอให้หยุดผลกรรมหยุดอยู่แค่นี้อย่าส่งผลเพิ่มอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือคือคือถึงมันจะไม่หายแต่ก็ไม่ได้ส่งผลก็คืออย่าส่งผลเพิ่มอย่าไปเอาข้างขวาด้วยให้เอาข้างเดียวพออะไรเงี้ยนะถ้าเกิด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าถ้าเกิดไม่หายก็ขอให้ส่งผลแค่นี้อย่าส่งผลได้อย่าส่งผลเพิ่มอีกให้บอกไปแงะนะครับ
ค่ะ
อืมก็ลองดูนะ
ค่ะ
นะคะ
ทำดู นี่แหละกฎ
พี่
ค่ะ
แห่งกรรมมันชัดเจนนะทำอะไรไว้ก็ต้อง
ต้องทำบ่อยๆด้วยนะคะพี่นิชดา
นะครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยตั้งแต่ชื่อนี้ปั๊มผมก็เจ็บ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 ตอนนี้ยังเจ็บเนี่ยพอเดี๋ยวพอคุณพี่วางสายไปผมก็จะหายละ
เออ
เหมือนเคสนั้นถ้าเจ็บต้นคอ
อาจารย์แต่แต่ดิฉัน ดิฉันไปมีกรรมอะไรกับเขาอ่ะดิฉันเป็นห่วงเขามากมันกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เป็น
ก็เป็น
เลยอ่ะ
น้องอ่ะ
ก็เป็นพี่น้องอะไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกมันก็แบบเป็นห่วงในเรื่องของสายเลือดผูกพันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะโตเติบโตขึ้นมากันแล้วพี่ชายตอนเด็กๆก็คงจะดูแลคุณดีนะผมว่า
อืมอ๋อ อ่า
อื
ค่ะค่ะ
เนาะก็คุณก็ต้องรักเขามากอย่างเงี้ยนะครับ
ม
อืม
เออเนาะ
ทุกข์มาก
อ่ะขอให้หายขอให้หายถ้าไม่หายก็อย่าให้ได้ส่งผลเพิ่มอีกขอให้เป็นแค่นี้ถ้าไม่หายก็ขอให้เป็นแค่นี้อย่าเอาข้างขวาไปด้วยเอาแค่ข้างซ้ายไปอย่างเดียวก็พอแต่
ใช่
ค่ะ
อาจารย์แบงค์ถ้าเชื่อตามอาจารย์แบงค์นะลองไปหาโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่ที่เขากล้าที่จะผ่าตัดให้อ่ะอาจารย์แบงค์คิดว่ามันน่าจะหายถ้ามันเกี่ยวกับการอุดอุดตันจริงๆถ้าไปผ่าไอ้ตรงอุดตันออกซะอะไรเงี้ยมันมันน่าจะเดินคล่องไหมนะเส้นเลือดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเสี่ยงมากก็ไม่ต้องเนาะก็ก็แล้วแต่แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เออนะขอให้หายขอให้หาย
ค่ะ ยังไงขอให้หายนะคะพี่นิชดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ะ